โกฮังกับคุริลินยังคงบินไปที่บ้านของท่านผู้เฒ่าสูงสุด คุริลินบอกว่าเมื่อพลังแฝงของโกฮังถูกปลดปล่อยออกมา เขาอาจจะไม่สามารถท้าทายเบจิต้าได้ แต่เขาอาจจะซื้อเวลาให้โกคูมามากกว่านี้เพื่อให้มาถึงได้ ในอวกาศโกคูฝึกเสร็จและทำให้แรงโน้มถ่วงกลับสู่ปกติ แม้แต่เขาก็ยังประทับใจที่มาไกลได้ขนาดนี้ เขาอาบน้ำดื่มเครื่องดื่มเกลือแร่แทนที่จะดื่มเบียร์ในตู้เย็น และพักผ่อนในช่วงสุดท้ายของการเดินทางไปยังดาวนาเมกขณะที่โกคูนอนพักผ่อนอยู่บนเตียง เขาไม่รู้เลยว่าได้ก้าวข้ามขีดจำกัดแห่งพลังที่ชาวไซย่าธรรมดาได้รับมาแล้ว บนดาวนาเมกในที่สุดโกฮังกับคุริลินก็อยู่ใกล้บ้านของผู้เฒ่าสูงสุดแล้ว แต่ก่อนที่พวกเขาจะไปถึงที่นั่นก็สัมผัสได้ถึงพลังของเบจิต้าซึ่งอยู่ห่างออกไปไม่ไกลมาก คุริลินอยู่ข้างหลังและบอกให้โกฮังรีบไป ไม่นานหลังจากที่โกฮังจากไปเบจิต้าก็มาถึงและพบเพียงคุริลินเท่านั้นที่พยายามขัดขวางเขา เมื่อโกฮังมาถึงบ้านของผู้เฒ่าสูงสุดแล้ว ผู้เฒ่าก็มอบพลังให้โกฮังมากขึ้น จากนั้นเบจิต้าสัมผัสได้ถึงพลังจึงบินไปที่บ้านของผู้เฒ่าสูงสุด โดยเชื่อว่าดราก้อนบอลลูกสุดท้ายซ่อนอยู่ที่นั่น คุริลินจึงรีบตามไป เมื่อเบจิต้ามาถึงสถานที่นั้น เนลก็ออกมาจากบ้านพร้อมที่จะไฟกับเบจิต้า ในไม่ช้าเบจิต้าก็รู้สึกถึงพลังในบ้านโดยคิดว่าเป็นโกคู เบจิต้าบอกให้เขาออกมาต่อสู้กัน และเมื่อโกฮังก้าวออกมาเบจิต้าก็ตกใจมากที่ไม่ใช่โกคู และตระหนักว่าพลังของโกฮังเพิ่มขึ้น คุริลินหัวเราะและคิดว่าเบจิต้ากลัว เบจิต้าเริ่มหัวเราะซึ่งทำให้โกฮังและคุริลินตกใจ เบจิต้าบอกโกฮังว่าไม่สามารถเอาชนะเขาได้เพราะไม่มีพลังเท่าเขา ในบ้านผู้เฒ่าสูงสุดท่านบอกเดนเด้ว่ารู้สึกถึงพลังอันแข็งแกร่งมากมายที่เข้ามาหาดาวนาเมก เดนเด้แจ้งเตือนทุกคนถึงสิ่งนี้และคุริลินรู้สึกตื่นเต้นโดยคิดว่าอาจเป็นโกคู แต่โกฮังมองไปบนท้องฟ้าและบอกว่ามีมากกว่าหนึ่งพลัง เบจิต้านับพลังได้ 5 ในอวกาศและเดาได้อย่างถูกต้องว่าฟรีเซอร์ได้เรียกกองกำลังกีนิวมาที่นี่ เบจิต้ารีบวิ่งไปหาโกฮังโดยบอกให้เขามอบดราก้อนบอลลูกสุดท้ายมา จากนั้นก็บอกถึงภัยคุกคามที่กำลังจะมา สัญญาว่าจะไม่ทำร้ายเนลว่าดราก้อนบอลของนาเมกขอพรได้3ข้อ คุริลินจึงยอมรับข้อตกลงและร่วมทีมเพื่อใช้ดราก้อนบอล ที่ที่ตั้งของบลูมาคุริลินบอกเธอว่าเขาต้องการดราก้อนบอลเมื่อพวกเขาทิ้งเธอบลูมาโกรธแล้วก็ต้องตกใจเมื่อรู้ว่าเบจิต้าอยู่กับพวกเขา ขณะเดียวกันกองกำลังกีนิวก็มาถึงดาวนาเมกพวกเขาออกมาจาก pod บินขึ้นไปต่อหน้าฟรีเซอร์โพสท่าต่างๆพร้อมตะโกนชื่อคนที่รูปร่างคล้ายมนุษย์ตัวสูงผมสีแดงคือริคูมเอเลี่ยนสีน้ำเงินตาสีแดงคือปาตามนุษย์กลายพันธุ์ผมขาวสีแดงฉูดฉาดคือจีส เอเลี่ยนสีเขียวตัวน้อยที่มีสีตาคือกรูโดและมนุษย์กลายพันธุ์สีม่วงมีเขานั่นก็คือกัปตันกีนิว จากนั้นฟรีเซอร์จึงบอกว่ามันเยี่ยมมากและเสนอแผนนำดราก้อนบอลทั้ง 7 กลับมาหาเขาโดยความเขินอายกับการโพสท่า แล้วตอนนี้ก็จบลง ในมังงะเบจิต้าไม่ได้ชูนิ้วกลางและดราก้อนบอลไม่ได้ถูกผูกเอาไว้